ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ ชื่อเล่นป้อง เกิดวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2521 เป็นนักแสดงชาวไทย ศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล และต่อระดับอุดมศึกษาที่คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วเรียนต่อปริญญาโทคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จนสำเร็จการศึกษา ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ เคยเป็น1ใน 5 หนุ่มแพรว ปี 2000 และมีผลงานมิวสิกวิดีโอเพลง ฉันรักของฉันจริงๆ ของนักร้องหญิงมาลีวัลย์ เจมีน่า แล้วจึงมาเป็นนักแสดงกับบริษัท เอ็กแซ็กท์ จำกัด ด้านชีวิตส่วนตัว เคยคบหาดูใจกับนักร้องค่าย RS โปรโมชั่น แก้วจริญญา สิริมงคลสกุล แห่งวงเฟย์ฟางแก้ว หลังจากคบหากันมา 2 ปีจนเลิกรากันไปในที่สุด เนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกัน โดยไม่มีมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ผลงานโทรทัศน์ของป้อง ณวัฒน์ ปี 2544 เลือดหงส์ แก้วล้อมเพชร รับบทรศิลป์ ปี 2545 รักในรอยแค้น รับบทพัดยศ ปี 2546 พ่อไก่แจ้กับแม่ทูนหัว รับบทนัท ปี 2547 เล่ระตี รับบทสตายุหรือปุ๊ ลักดาวค้นดาว ตอนเลอเลอลัก รับบทเดียว ในเรือนใจ รับบทกันตยศ ปี 2547 ถึง 2548 รัก 8009 รับบททัศน์ ปี 2548 เล่ภูมิเรศวิมานไฟ รับบทภูมิเรศ หนึ่งมิตรชิดใกล้ รับบทนายอนินทิตา รับบทสินธุ หรือจักรา ปี 2549 ทะเลริษยา รับบทพัด ปี 2550 เปลือกเสน่หา รับบทหัสดิน ปี 2551 สงครามนางฟ้า รับบทหนิง เงาอโศก รับบทมนไทย ปี 2552 ดำขำ รับบททุติยะ บ่วงรักกามเทพ รับบทภูบดี พรุ่งนี้ก็รักเธอ รับบทปรมินทร์หรือปอ ปี 2553 สองปรารถนา รับบททียศ ปี 2554 ค่าของคน รับบทลักษณ์ในรอยรัก รับบทกานนท์หรือปลิว ปี 2555 น้ำขึ้นให้รีบรัก รับบทก้อ ดอกโศก รับบทอัศนัย เจ้าแม่จำเป็น รับบทชิน ปี 2556 มารกามเทพ รับบทเพชร ภาพอาถรรพ์ รับบทเชษฐา พระยาอักษรธำรง อีสารวีช่วงโชติ รับบทสมศักดิ์วรประเสริฐ ปี 2558 ตะวันตัดบุรพา รับบทตะวันฉาย พงษ์พิทักษ์ ปี 2559 พิศวาส รับบทอัคนี เพลิงบุญ รับบทเลิก ผลงานด้านมิวสิกวิดีโอ เพลงคิดถึงไม่ถึง ของอนันต์อันวา ผู้หญิงทุกคนเอาแต่ใจของธนพรแววประยูร รักเธอจนเหนื่อยหัวใจของศิรศักดิ์อิทธิพลพานิช ฉันรักของฉันจริงๆ ของมาริวันเจมิน่า ไม่อยากเป็นคนสุดท้ายของมาริวันเจมิน่า คิดผิดใช่ไหม ของโนตตูน ร้องไห้ทำไม ของเบิร์ดธงชัย เล่นเป็นคนที่รังแกพี่เบิร์ดธงชัยไม่อินไตคำอธิษฐานด้วยน้ำตาของจารุวัฒน์เชี่ยวอาราม หรือโดมเดอะสตาร์8เผื่อว่าเธอคิดของจินตนัดดาลัมมกานนท์หรือแป้งโกะแพ้ตั้งแต่บนเตียงของดังพันกร ผลงานภาพยนตร์ของป้อง ณวัฒน์ปี 2555 มะหมา 2 ปี 2556 จิตสัมผัส 3D ผลงานโฆษณาของป้อง ณวัฒน์ทิปโก้ชุดน้ำส้มคั้น 100% คู่กับเชอร์มานบุญยศักดิ์และโฆษณา King Power